มีคนควรเออโอ้จัะตู้หนี่ยให้เจอลอดเจ้าที่นอนลอด,ลอด,ลอดนอนปะตองะตองะตุลอดเตี้ยวปะตงอ่ะลอดลอดกูอ,อ๋อ <c oughs> สบายดีไม่เป็นทองคนเนาะวันนี้กะพระเจ้ากับมายิงป่านะยิงป่าหรือว่าเด่งป่าที่เครื่องไฟฟักนะ้ำน้ำฐานนะ เรื่องไฟฟ้าน้ำทานหนึ่งนะ

Chúng mình ăn đây nè đã lâu đây phi nông lần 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 này nè ตัวมาคุ้มเหรอไปจุดคุ้มนี่เดี๋ตัวเ้านี่ยจะไปข้างในแหละตัวเล็กตัวเล็กของตัวเล็กตัวทันไล่แค่สิ่งนี่ตลอดหรอเด็กเออ

ใครตุ้ยบอเรอยากซื yeah. ้อต hey, ุยไปค้าเจงเราได้เิไรเงี้ยก่อนของดีข้อไหนยากเหยอซื <oh ้อตุยไปคัาเจ้งนี่ยนะกินตอนเรก็มาม่ก็จริงนอนด

น้าถอดเสื้อท่อนี่เจ้าตัวใหญ่อยู่ละนอนนอนเด็กเตี้ยนอนเด็กจี๋ชอบนอนก็จนจีลาเจ้าจอนจีลาแล้วก็จีมุนเจี้เจ้นอนนอนนี่บอกชัวน์นอนแน้วนอน